มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ พวกเขาจะรู้จักซีน่าไหมนะ ฮันเซนสงสัยอยู่ในใจ ฮันเซนไม่ได้หวาดกลัวอะไร แต่ Stay Up Late นั้นเพิ่งจะวิวัฒนาการมา ทำให้เขาไม่สามารถกลับเข้าไปใน God Sanctuary ได้อย่างฮันเซน ดังนั้นมันจะเป็นอันตราย ถ้าเกิดเฟเธอร์คิดจะตามล่าเขา คนไหนชื่อขงเฟย เฟเธอร์คนหนึ่งถามขึ้นมา ฮันเซนรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเมื่อได้ยินอย่างนั้น พวกเฟเธอร์ไม่ได้มาที่นี่เพื่อตามล่าเขา ที่พวกเขาต้องการก็คือขงเฟย ข้าคือขงเฟย ทำไมพวกเจ้าถึงได้ตามหาข้า ถ้าพวกเจ้าต้องการให้ข้าจ่ายเงินให้แล้วก็ ข้าก็ต้องขอบอกว่าข้าไม่มีเงิน คงเฟยพูดขณะแบมือออกมา เจ้าใช่ไหม ที่เป็นคนฆ่าเฟเธอร์บนภูเขาหินใน Xenogenetic Space เฟเธอร์คนนั้นถามคงเฟย ข้าไม่เห็นจำได้เลยว่าข้าเป็นคนทำ คงเฟยส่ายหัวของเขา เฟเธอร์พูดอย่างเย็นชา ถึงเจ้าจะไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร แต่ถึงยังไงพวกเราก็ยินดีที่จะให้เจ้าชดใช้ด้วยเลือด หลังจากนั้นเฟเธอร์ก็กระพือปีกและบินเข้าไปหาคงเฟย ดาบแสงทะยานผ่านท้องฟ้าราวกับสายรุ้งและพุ่งเข้าหาคงเฟย คงเฟยหลบหลีกดาบแสงนั้นขณะที่ฮันเซนและสเตอัพเลดก็หลีกออกไปด้านข้างเช่นเดียวกัน แต่โชคร้ายที่รถแท็กเตอร์ถูกฟันขาดเป็นสองท่อน เฟเธอร์คนนั้นพุ่งเข้าไปหาคงเฟย ขณะที่เฟเธอร์อีกคนบินเข้ามาที่ฮันเซนและสเตอัพเลด พวกเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย พวกเราไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ พวกเราแค่ขอติดรถมาเฉยๆ ฮันเซนตะโกนขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็เลือกรถผิดคันแล้ว เฟเธอร์กวัดแกว่งดาบของเขาเข้าใส่ฮันเซนอย่างไม่ลังเล ฮันเซนรู้สึกท้อใจ สิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงดูเหมือนจะไม่ชอบการใช้เหตุผลเอาซะเลย แต่ยังโชคดีที่เฟเธอร์คนนั้นยังเป็นเพียงแค่ระดับบารอน แถมกลุ่มชาวเคที่ถูกพาตัวมาด้วย ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่สามัญชนและมีบารอนสองคนปะปนอยู่ อาวุธจีโน่ของสเตอัพเลกกลายร่างเป็นชุดเกราะและเข้าไปปะทะกับเฟเธอร์คนนั้น ขณะที่ฮันเซนก็รับมือกับชาวเคสคนอื่นๆ ถึงแม้สเตอัพเลดเพิ่งจะวิวัฒนาการมาเป็นบารอน แต่เขาก็ยังมีประสบการณ์การต่อสู้ที่สั่งสมมาอยู่ทำให้เขาพอจะต่อกรกับเฟเธอร์ได้ แต่ดูเหมือนว่าเฟเธอร์จะได้เปรียบอยู่นิดหน่อย ฮันเซนวิ่งหนีขณะที่ชาวเคสพยายามจะล้อมเขาเอาไว้ ฮันเซนไม่ต้องการจะฆ่าคนพวกนั้น แต่เขาก็ไม่ค่อยชื่นชอบการวิ่งหนีเช่นกัน ฮันเซนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเขายังไม่ต้องการฆ่าคนอื่นที่ไม่รู้ถึงเหตุผลซะก่อน เขาไม่อยากจะสร้างศัตรูเพิ่มซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ฉลาดนัก เป้าหมายของเฟเธอร์นั้นคือขงเฟย และเฟเธอร์ที่กำลังต่อสู้อยู่กับขงเฟยก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าซีน่าเลย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับขงเฟยได้แม้แต่น้อย ขงเฟยเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วทำให้เฟเธอร์ไม่สามารถสัมผัสเสื้อผ้าของเขาได้เลย เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมอะไรขนาดนี้ ฮันเซนตกใจ ในตอนที่เขามองพลังชีวิตของขงเฟยนั้นเขาสันนิษฐานว่าอีกฝ่ายเป็นแค่บารอนคนหนึ่งแต่เมื่อได้เห็นพรสวรรค์ในการต่อสู้ของขงเฟยฮันเซนก็รู้ว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่คิดเอาไว้ ถึงแม้วิชาของเขาจะไม่ซับซ้อนอะไรมาก แต่พวกมันก็ดูลึกซึ้งฮันเซนไม่กล้าที่จะพูดว่าตนเองนั้นเหนือกว่าขงเฟย ในขณะที่ฮันเซนจับตามองขงเฟยนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าชายคนนั้นไม่ได้สนใจอะไรเฟเธอร์ที่อยู่ตรงหน้าเลยสักนิด เขาเหมือนกับที่ฮันเซนกำลังจับตามองคนอื่นอยู่ ซึ่งเขากำลังจับตามองฮันเซนและสเตอัปเลดอยู่เช่นกัน เมื่อขงเฟยสังเกตเห็นว่าฮันเซนกำลังมองเขาอยู่ เขาก็ยิ้มให้กับฮันเซนซึ่งนั่นทำให้ฮันเซนรู้สึกแปลกใจไม่น้อย หลังจากรอยยิ้มนั้นขงเฟยก็หยิบขนนกออกมาจากเสื้อและวาดลวดลายบนอากาศ ขนนกที่ขงเฟยใช้นั้นไม่ได้สัมผัสกับอะไรมันเพียงแค่สะบัดไปมากลางอากาศ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ตอนนี้มันเต็มไปด้วยเลือด วินาทีต่อมาฮันเซนก็ได้รู้ว่าเลือดพวกนั้นมาจากไหน เฟเธอร์ทั้งสองและชาวเคสหยุดไล่ล่าพวกเขาอย่างกระทันหัน ทุกคนต่างเอามือจับคอของตนเองและกรีดร้องไว้อย่างเจ็บปวด ขณะเดียวกันก็มีเลือดไหลออกมาจากช่องว่างของนิ้วและในที่สุดพวกเขาทุกคนก็ล้มลงไปนอนชักอยู่กับพื้น และไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็หมดลมหายใจไปฮันเซนและสเตอัปเลดรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่ได้เห็น พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าขงเฟยนั้นฆ่าพวกคนพวกนี้ด้วยขนนกได้ยังไง คงเฟยสะบัดขนนกที่อยู่ในมือไปมาทำให้เลือดที่ติดอยู่ทั้งหมดหายไป จากนั้นเขาก็เก็บขนนกของเขากลับเข้าไปในเสื้อและหันมายิ้มให้กับฮันเซนและสเตอัปเลด พวกเจ้ายังต้องการที่จะไปภูเขามอสซี่กับข้าไหม ข้าคิดว่ายังไงพวกเราก็คงต้องไปแล้วล่ะ ฮันเซนยิ้มแห้งๆออกมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เฟเธอร์จะมารอพวกเขาอยู่ที่นี่ ซึ่งถ้าทางเฟเธอร์รู้ว่าฮันเซนและสเตอัปเลดร่วมมือกับขงเฟยในการสังหารหมู่ครั้งนี้ การแยกตัวออกไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องถูกไล่ล่า ถ้าอย่างนั้นก็มาเดินทางกันต่อเถอะ คงเฟยก้าวออกไปได้สองก้าวก่อนที่จะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขาหันกลับมามองร่างที่ไร้ชีวิตทั้งหลายและพูดขึ้นมา เนื่องจากพวกเจ้าตายหมดแล้ว พวกเจ้าคงไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนั้นแล้วสินะ ก่อนที่ฮันเซนและสเตอัปเลดจะได้ทำอะไร คงเฟยก็เริ่มค้นร่างของทุกคนที่ตายไป เขาเก็บของทุกอย่างไปได้แม้แต่กางเกงในของศพก็ไม่เว้น ฮันเซนและสเตอัปเลดรู้ว่าเส้นทางของขงเฟยนั้นต้องเต็มไปด้วยอันตราย แต่พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมขงเฟยถึงได้ยินดีให้พวกเขาติดตามไปด้วย ฮันเซนไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวอะไรมากเพราะเขาสามารถหนีกลับไปที่ God Sanctuary ได้ตลอด แต่สเตอัปเลดนั้นไม่สามารถทำแบบนั้นได้ดังนั้นฮันเซนจึงต้องหาทางปกป้องเขา น้องหาน เมื่อครู่ข้าได้เห็นการเคลื่อนไหวของเจ้ามันไม่เลวจริงๆ เจ้าไปเรียนรู้มาจากที่ไหน ขณะที่เดินทางไปขงเฟยก็ถามขึ้นมาด้วยความสนใจ ข้าไม่ได้เรียนรู้มาจากใคร ข้าเรียนรู้มันด้วยตนเอง ฮันเซนพูด คงเฟยตกใจที่ได้ยินอย่างนั้น เขาพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม นั่นมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย หลังจากนั้นคงเฟยก็ไม่ได้ถามอะไรอีก เขาเพียงแค่ก้มหน้าก้มตาเดินทางต่อไป หลังจากเดินทางไปได้ไม่กี่ไมล์ พวกเขาก็ได้ยินเสียงยานอวกาศจากบนท้องฟ้าเหนือหัวพวกเขา มันเป็นยานอวกาศที่ดูล้ำยุคมาก เมื่อได้เห็นมันพวกเขาก็สามารถบอกได้ทันทีว่ามันไม่ได้เป็นของชาวเคส เพราะชาวเคสนั้นไม่สามารถสร้างอะไรที่ล้ำยุคขนาดนี้ได้ ดังนั้นยานอวกาศลำนี้จะต้องมาจากดวงดาวอื่น ยานอวกาศลำนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้อย่างช้าๆก่อนที่ฮันเซนและสเตอัปเลตจะได้เห็นว่ายานอวกาศลำนั้นต้องการทำอะไรบางอย่าง คงเฟยก็เอาขนนกออกมาและวาดบางสิ่งบางอย่างบนอากาศอีกครั้ง ปัง ยานอวกาศบนท้องฟ้านั้นขาดเป็นสองท่อนและร่วงลงมาขณะที่ลุกเป็นไฟ คงเฟยเก็บขนนกกลับไปที่เสื้อและทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฮันเซนและสเตอัปเดตมองหน้ากันดูเหมือนว่าคงเฟยนั้นจะแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาคาดคิดเอาไว้ ตั้งแต่ที่ยานอวกาศลำนั้นถูกตัดขาดและร่วงลงมาถนนก็เงียบสนิทและไม่มีใครปรากฏตัวออกมาอีกเลย พี่คง พี่แข็งแกร่งมากจริงๆ แน่นอนว่าพี่อาจจะไม่กลัวอะไร แต่พวกเราเป็นแค่คนธรรมดา ถ้าเฟเธอร์พยายามที่จะตามล่าพวกเรา ข้ากลัวว่าพวกเราอาจจะแย่ได้ ฮันเซนพูดกับคงเฟยขณะที่กำลังเดินทาง คงเฟยหลีกตาของเขาและมองไปที่ฮันเซน เจ้าต้องการจะให้ข้ารับผิดชอบชีวิตของพวกเจ้าอย่างนั้นหรอ มันไม่ใช่ว่าพวกเราต้องการให้พี่มารับผิดชอบ ยังไงซะพวกเราก็เป็นลูกผู้ชาย ฮันเซนยิ้มก่อนที่จะพูดต่อ พวกเราแค่อยากให้พี่คงช่วยชี้นำเส้นทางที่พวกเราจะเดินตามได้ คงเฟยหัวเราะและพูด ตัวข้านั้นเดินในเส้นทางที่เท้าของข้าจะพาไป ข้าไม่ได้เดินในเส้นทางไหนโดยเฉพาะ ดังนั้นถ้าพวกเจ้าจะให้ข้าช่วยชี้นำเส้นทางให้ ข้ากลัวว่าข้าคงทำไม่ได้ หลังจากนั้นแฮนเซนก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เขาไม่เข้าใจว่าคงเฟยพาพวกเขาร่วมเดินทางมาด้วยจุดประสงค์อะไรกันแน่ มันเป็นเรื่องง่ายอย่างมากที่คงเฟยจะฆ่าพวกเขาทั้งคู่ ฮันเซนจึงสงสัยว่าทำไมคงเฟยถึงต้องการให้พวกเขาติดตามไปด้วย ฮันเซนยังคงสงสัยว่าคงเฟยนั้นเป็นคริสตัลไรเซอร์หรือเปล่า เพราะเขาดูไม่ต่างอะไรไปจากคริสตัลไรเซอร์ ภูเขามอสซี่นั้นอยู่ห่างจากเมืองแกนไป 1,000 ไมล์ และเนื่องจากคงเฟยนั้นไม่ต้องการที่จะนั่งรถไฟไปที่นั่น พวกเขาจึงต้องเดินทางโดยใช้ขาของตนเอง ซึ่งมันเป็นการเดินทางที่ล่าช้าอย่างมาก คงเฟยเองก็ดูไม่ได้เร่งรีบเช่นเดียวกัน เขาดูผ่อนคลายเหมือนกับว่ากำลังออกเดินเล่น ฮันเซนและสเตฟยังคงกังวลว่าเฟเธอร์จะมาโจมตีพวกเขาอีก ยิ่งเหตุการณ์ดูเงียบสงบมากเท่าไรการโจมตีครั้งต่อไปนั้นก็จะรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขารู้สึกกังวล ถึงแม้คงเฟยจะดูไม่หวาดกลัวต่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น แต่พวกเขารู้สึกกลัว พวกเขาทั้งสามเดินทางกว่าครึ่งเดือนโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันดูเหมือนกับว่าเฟเธอร์นั้นได้ลืมเรื่องเกี่ยวกับพวกเขาทั้งสามคนไปแล้ว คงเฟยชี้ออกไปข้างหน้าและอธิบายสิ่งต่างๆราวกับว่าเขาเป็นไกด์ทัวร์มืออาชีพ เขาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ทั้งคู่ฟัง และด้วยท่าทางการเล่าของเขานั้น มันก็ทำให้ฟังดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงๆ คงเฟยนั้นเป็นคนที่ถนัดในการเล่าเรื่องราวต่างๆ ตำนานที่เขาเล่ามานั้นจะดูน่าสนใจและน่าทึ่ง ถึงแม้แฮนเซนและสเตอัปเดตจะรู้ถึงจุดจบของเรื่องราวที่เขากำลังเล่าออกมา แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ยังตั้งใจฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับมัน ในวันที่ 17 ขณะที่เขาเดินไปที่สะพานหินคงเฟยก็ก้าวขึ้นไปบนสะพานและพูด หลังจากที่ข้ามสะพานนี้ไป พวกเราก็จะถึงภูเขามอสซี่ ถ้าพวกเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อค้นหาแร่ มันก็ไม่มีความจำเป็นที่พวกเจ้าต้องตามไป พวกเราจะแยกทางกันตรงนี้ ฮันเซนและสเตอัพเลตตกใจ พวกเขาเดินทางมาเป็นเวลากว่า 17 วันแล้วก็จริง แต่พวกเขาก็เดินไปได้ไม่ไกลนัก ฮันเซนมั่นใจว่าพวกเขาเดินทางมาได้ประมาณ 400 ไมล์เท่านั้น พวกเขาน่าจะยังห่างจากภูเขามอสซี่อยู่มาก แต่เมื่อฮันเซนและสเตอัพเลตมองออกไปข้างหน้า พวกเขาก็เห็นว่าอีกด้านหนึ่งของสะพานมีป้ายที่เขียนเอาไว้ว่าภูเขามอสซี่ พวกเขาทั้งคู่ประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาทั้งคู่รู้ว่ายังเดินทางมาไม่ไกลถึงขนาดนั้น แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกเขากลับเดินทางไกลกว่า 1,000 ไมล์แล้ว และตอนนี้พวกเขาก็มาถึงที่หมายแล้ว คงเฟยต้องทำอะไรบางอย่างลงไปแน่ๆ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับฮันเซนเมื่อรู้ว่าตนเองนั้นเดินทางมาไกลกว่า 1,000 ไมล์โดยไม่รู้ตัว ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับข้าตลอด 17 วัน มันถือเป็นการพบกันของโชคชะตา ข้าอยากจะให้ของสิ่งนี้กับพวกเจ้า ถือซะว่าเป็นรางวัลสำหรับการที่พวกเจ้าเดินทางมากับข้าจนถึงที่นี่ คงเฟยนำขนนกสองอันออกมาจากเสื้อ เขาสะบัดพวกมันออกไปข้างหน้า และพวกมันก็มาอยู่ในมือของแฮนเซนและสเตปเรตคนละอัน หลังจากนั้นแฮนเซนก็สังเกตเห็นว่าขนนกนั้นเบามาก พวกมันไม่ได้ใหญ่ไปกว่ามือของเขา พวกมันดูเหมือนกับขนนกจริงๆ และไม่เหมือนกับชิ้นส่วนของซีโนเจนิก พวกเจ้ารู้ไหมว่าขนนกพวกนี้คืออะไร คงเฟยถาม ฮันเซนอยากจะตอบแต่ไม่รู้ แต่ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาถามคงเฟย นี่คงจะไม่ใช่ขนนกของเฟเธอร์หรอกใช่ไหม คงเฟยหัวเราะและพูด เฟเธอร์คนหนึ่งนั้นมีขนนกอยู่มากมาย แต่มันมีขนนกแค่สองอันในปีกของเขาที่เบาที่สุด พวกมันถูกเรียกว่าขนนกนางฟ้า พวกเขาจะทนุถนอมมันอย่างที่สุด เสื้อผ้าของข้าก็ทำขึ้นมาจากขนนกนางฟ้า ฮันเซนเกือบจะสำลักออกมา เสื้อผ้าของเขามีขนนกอย่างน้อยๆก็ 1,000 อัน ถ้าที่เขาพูดเป็นความจริงแล้วก็ เขาต้องฆ่าเฟเธอร์ไปมากขนาดไหนกันเพื่อทำเป็นชุด ตอนนี้เมื่อคงเฟยมอบขนนกนางฟ้าให้กับพวกเขา นี่มันก็ดูไม่ต่างอะไรไปจากการโยนน้ำมันลงไปในกองไฟ เฟเธอร์นั้นไม่ได้มีเหตุผลที่จะฆ่าฮันเซนและสเตอัปเรตแต่ตอนนี้เมื่อทั้งคู่ถือขนนกนางฟ้านี้อยู่ในมือ เฟเธอร์ก็คงจะต้องมาตามล่าพวกเขาแน่ คงเฟยรู้ว่าแฮนเซนกำลังคิดอะไรอยู่ ดังนั้นเขาจึงพูดขึ้นมา ไม่ต้องกังวล ถ้าเฟเธอร์ได้เห็นพวกมัน พวกเขาจะไม่ฆ่าพวกเจ้า พี่ขง จริงๆแล้วพวกเราสนใจที่จะขุดแร่นั้นด้วย พี่จะว่าอะไรไหมถ้าพวกเราจะขอติดตามพี่ต่อไป ฮันเซนไม่เชื่อว่าเฟเธอร์นั้นจะจิตใจดีอย่างนั้น คงเฟยยิ้มออกมา พวกเจ้าจะไปด้วยอย่างนั้นหรอ ถึงมันจะไม่ใช่เส้นทางที่ยากลำบากอะไร แต่มันก็มียามที่ไม่เป็นมิตรคอยเฝ้าอยู่ที่นั่น ยามอะไร สเตอัปเดตถาม ดยุคบิลเลียน คงเฟยมองขึ้นไปบนภูเขาและพูดด้วยเสียงที่ดูกังวลเล็กน้อยฮันเซนและสเตอัปเดตหันมามองหน้ากัน นอกจากจะถูกเฟเธอร์ไล่ล่าแล้ว ตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับดยุคคนหนึ่งอีก มันดูเหมือนกับการติดตามคงเฟยไปนั้นจะตามมาด้วยการต่อสู้ครั้งใหญ่ แต่ถ้าพวกเขาแยกทางไปตอนนี้ฮันเซนไม่เชื่อว่าเฟเธอร์จะปล่อยพวกเขาทั้งคู่ไป พวกเราจะติดตามพี่ไปทุกหนทุกแห่ง ฮันเซนคิดว่าการติดตามคงเฟยไปนั้นปลอดภัยกว่า คงเฟยยิ้มและพูดออกมา ถ้าอย่างนั้นก็ตามข้ามา ถ้านั่นเป็นสิ่งที่พวกเจ้าต้องการ ถ้าเจ้าจะจากไปเมื่อไรก็ได้ ข้าจะไม่หยุดรั้งพวกเจ้าเอาไว้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินข้ามสะพานหินไปยังภูเขามอสซี่ ฮันเซนและสเตอัปเลคิดว่าพวกเขาอุตส่าห์เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว ดังนั้นพวกเขาอยากที่จะเห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป หลังจากที่เข้าใกล้ภูเขาพวกเขาก็เห็นเฟเธอร์คนหนึ่งยืนอยู่ที่ทางเข้า ฮันเซนไม่สามารถสัมผัสพลังชีวิตของเฟเธอร์คนนั้นได้ แต่ชุดเกราะที่ดูงดงามนั้นทำให้เขาดูพิเศษ ข้ารู้สึกปลาบปลื้มจริงๆที่ดยุคบิลเลียนมาต้อนรับพวกเราด้วยตนเอง คงเฟยมองไปที่เฟเธอร์คนนั้นและพูด เสื้อผ้าขนนกของเจ้ามาจากไหน ดยุคบิลเลียนจ้องมองไปที่ชุดของเฟยด้วยดวงตาที่เย็นชาราวกับน้ำแข็ง จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ